I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah.
Segment เนี้ยเป็น segment ที่พฤกษา dominate ตลาดนี้มาในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ โดยใช้สินค้าที่เป็นเป็นเรือธงในมันเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับมาถึงว่ามาถึงเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วคือคือทาวน์เฮาส์นะครับ แต่วันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับไม่สามารถ penetrate ตลาดนี้ได้เนื่องจากราคาที่ดินที่สูงขึ้นนะครับ ค่าก่อสร้างที่สูงขึ้นนะครับ และนี่คือ การรุกตลาดของเรานะครับในตลาดที่อยู่อาศัยต่ำกว่า หนึ่ง ล้านนะครับ และการที่เราจะยึดครองตลาดคอนโดมิเนียมให้ได้ในในเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดกรุงเทพปริมณฑลตามที่เรามีความมุ่งมั่นไว้เนี่ยนะครับ เราต้องรุกในทุกๆ segment นะครับ เราต้อง head on กับทุกผู้ประกอบการรายใหญ่ทุกรายในตลาดหลักทรัพย์ และก็นอกตลาดหลักทรัพย์ นี่คือเหตุผลที่เราต้องต้อง ต้องมี business model นะครับในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้ว่าธุรกิจคอนโดมิเนียมเนี่ยแหละครับ เรามี business model ทุกๆ business model ไม่ว่าจะเป็นตลาดบนตลาดกลาง รวมถึงล่าสุดวันนี้คือตลาดกลางล่าง นะครับ นี่เราต้องพิชิตในทุกๆ segment ให้ได้ เพื่อจะเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพปริมณฑลให้ได้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรามองว่าตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยในปีนี้เราคาดว่าตลาดในปีนี้นะครับจะอยู่ที่กรุงเทพปริมณฑลอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ เติบโตจากปีก่อนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราดูในครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าเฮ้ยโอ้โหตลาดบ้านในกรุงเทพเนี่ยดูดีมากนะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โตจากครึ่งปีแรกคือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งดีใจนะครับ เพราะถ้าเราจำได้ตัวเลขตลาดในครึ่งปีแรกของปีที่แล้วเนี่ย ค่อนข้างต่ำเนื่องจากเป็นเป็นตลาดหลังน้ำท่วม นะครับ น้ำเนี่ยไม่ค่อยเสด็จดีนะครับ ตอนครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว ฐานต่ำเมื่อเทียบกับกับตลาดในครึ่งปีแรกของปีนี้มันก็เลยโต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกนะครับ แต่ตลาดในครึ่งครึ่งครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อเทียบตลาดในครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยผมคิดว่าอัตราเจริญเติบโตทั้งปีเนี่ยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ผมที่เคยเรียนนะครับ ตลาดคอนโดมิเนียมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวม นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นมานะครับ ที่มีการเปิดไตรมาสสามตั้งแต่เดือนเจ็ด แปด เก้าเลยนะครับ ผู้ประกอบการที่เป็น top five ผมเปิดคอนโดมิเนียมกันเยอะมาก โดยเฉพาะพฤกษา นะครับ น้องเห็นที่ทุกสองอาทิตย์เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Editors หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ Chapter One Campus นะครับ ล่าสุดก็คือ The Reserve และนี่ล่าสุดนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงการในรอบ ใหญ่ที่สุดของพฤกษานะครับ The Plum นะครับ พหลโยธิน แปดสิบเก้า เป็นโครงการที่มีมูลค่าขายมากที่สุดของพฤกษาในรอบ ยี่สิบ ปี นะครับ ที่เรียกว่า Project of the Decade นะครับของพฤกษานะครับไม่ว่าจะเป็นมูลค่าขายนะครับจำนวนทั้งสิ้นในโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่พฤกษาเคยเปิดมาในหนึ่งโครงการนะครับก็คือทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อย ยูนิตในหนึ่งโครงในโครงการเดียว มูลค่าโครงการ เจ็ดพัน ล้านพฤกษาไม่เคยเปิดโครงการมูลค่าในโครงการเนี่ย เจ็ดพัน ล้าน ตรงเนี้ยพฤกษาจะเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับต้องยึดครองตลาดคอนโดมิเนียมให้ได้ในกรุงเทพปริมณฑลเพราะ เค้กก้อนใหญ่สุด หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตลาดคอนโดมิเนียมนี่คือเหตุผลที่ทำให้พฤกษาต้องรุกเข้าในทุกตลาด แล้วก็ พูดง่ายๆ head on กับใครก็ต้อง head on นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตลาดคอนโดมิเนียมตลาดล่างตลาดกลางตลาดบนเนี่ยนะครับพฤกษากรีธาทัพมาแล้วในรอบสามเดือนที่ผ่านมา เคาะประตูบ้านทุกคนแล้ว
Yeah, a different city every night. Oh, I, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.
โจทย์ยากที่สุดนะคะของการทำตลาดนี้นะคะก็คือ ค่าใช้จ่ายของเขากลุ่มที่เอ่อเรียกว่ากลุ่มที่ซื้อประมาณสักล้านหนึ่งแล้วกันนะคะเจ็ดแสนถึงล้านเนี่ยค่าใช้จ่ายของเขานี่เขาคิดหนักมาก นะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นสามีภรรยาหรือว่ามีลูกเล็กๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเขาคิดหมดนะคะ location ที่เลือกอันนี้บอกตรงๆว่า ถ้าไม่ได้รับการ support จากคุณนงมาหรือว่าฝ่ายบริหารที่ดินก็เหนื่อยเหมือนกันได้อันนี้มานี่ยากนะคะกว่าจะได้มาหนึ่งร้อยไร่ เรามีแมคโครอยู่ข้างหนึ่ง เรามีเซียร์รังสิตอยู่ฝั่งตรงข้ามเรามีเมเจอร์อยู่ใกล้ๆเรามีมหาวิทยาลัยรังสิตอยู่ข้างหลังนะคะ มีสนามกอล์ฟเมืองเอกนะคะห่างจากสนามบินดอนเมืองสิบกิโล สามหมื่นกว่าบาทออกมานี่คือล็อบบี้นะคะยังหน้าตายังติดกลิ่นอายไม่เปรี้ยวนะคะนี่ล็อบบี้ ลิฟต์มีให้ถึงสองตัว นะคะปกติคอนโดระดับนี้นะคะจะมีลิฟต์แค่ตัวเดียวนี่ให้เลยค่ะสองตัว นะคะเพื่อความดูห้องที่ดีไซน์นะคะ นี่คือยี่สิบแปดตารางเมตร เห็นไหมคะว่าราคาแค่สามหมื่นกว่าตารางเมตรแยกครัวได้ ห้องนอนแยกได้ แยกสัดส่วนครัวมาเลย ห้องน้ำให้แบบอย่างดีเลยประตูหน้าต่างนะคะครบ เนี่ยค่ะ นี่คือห้องตัวอย่างนะคะที่ฉายให้ดูนะคะลักษณะแบบนี้
And not a single tummy around me would know what hungry was, eating good, sleeping soundly. I know we all have a similar dream. Go in your pocket, pull out your wallet.
พฤกษาเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพปริมณฑลในปีนี้ต่อปีหน้านะครับในคอนโดมิเนียมเขาเรียกว่า one million บาท per unit นะครับก็คือคอนโดมิเนียมไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับก็คือระดับราคาประมาณหกแสนถึงหนึ่ง หนึ่งล้านบาท พลัมพหลโยธินนะครับที่เราจะเปิดในวันนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของพฤกษานะครับมีมูลค่าโครงการถึง เจ็ดพัน ล้านนะครับเป็นโครงการต่อของหนึ่งโครงการเนี่ยนะครับที่ใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของพฤกษานะครับโดยมีจำนวนยูนิตที่มากที่สุดของพฤกษาเหมือนกันนะครับคือ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ยูนิตนะครับทำให้วันนี้นะครับนะครับโครงการพลัมพหลโยธิน แปดสิบเก้า ตรงนี้นะครับเรามีเรามียอดขายสูงถึง สามพัน ยูนิตนะครับแล้วก็มีมูลค่าขายถึง สองพันเจ็ดร้อย ล้านอยู่ในกระเป๋าเราแล้ว นะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้และทำให้โครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของพฤกษา แล้วก็เป็นโครงการที่ทำยอดขายมากที่สุดนะครับในหนึ่งโครงการในปีนี้ของพฤกษา นี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้น
I wanna be a billionaire so fucking bad.